สวัสดีค่ะพี่น้อง
ยุบไม่ยุบช่วงนี้เลย
วันนี้เรา ได้กำหนดฉีดถั่วแล้วนะคะ
ไปมันแตกเลย ใบแดง
ถั่วแรกนะคะทุกคนค่ะ หว่านเมื่อวันที่15มกรานะคะ วันนี้กับวันที่
ถั่วหลังนา
29เนาะใช่ไหม29มกรา ถั่วกับอายุ14มื้อนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งรอเวลาให้แดดอ่อนลงจักหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็เวลา กี่โมงเนี่ย
4 โมงกว่า
4โมง 4โมงหน่อยๆแต่ว่าแดดก็ยังแห้งนะคะ4โมงแรง4โมงเท่าไหร่
4 โมง 24
4 โมง 24แดดก็ยังแห้งอยู่นะคะ ก็เลยจำเป็นต้อง
5 โมงจังซี่
พักไว้ก่อนยังไม่ฉีดนะคะสัก ตะวันค่อยลงอีกจักน้อยนะคะทุกคน นี่นะคะ
เบิ่งอะไรอยู่
ผู้เพิ่นเฮ็ดทัวเพิ่นยิ้มใส่กล้อง อันนี้ก็เป็นรถไถพ่วง สลิง <laughs> เอิ้นอิหยัง
เทเลอร์
เทเลอร์นะ อุปกรณ์ของเราก็จะอยู่บนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะว่าเขาจะใส่วิธีการใดในการ ฉีดยาถั่ว นะคะทุกคนค่ะ ไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะทุกคนค่ะ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงจากรถไถของเรา พ่วงเทรลเลอร์นะคะเขาเอิ้นเทรลเลอร์เนาะ แล้วก็จะเป็นถัง 2,000 ลิตรหรือ1,000 ลิตรนี่
1,000 ลิตร
ถัง1,000 ลิตรนะคะ
หน้าบ้านใส่600 ลิตร
ใส่600 ลิตร
บ้านฉีดหลังบ้านเบิด800กว่าลิตร
ฉี ดครั้งแรกนะคะครั้งแรกต้นถั่วอายุได้แค่14 วันเองนะคะ ในการฉีดครั้งแรก อุปกรณ์ของเราก็จะเป็น เขาเอิ้นอีหยังกลางปีกบ่นี่จะเป็นปีกออกแบบนี้นะคะ มีหัวฉีดอยู่สองฝั่ง
ว่าฉีดไปซื้อมาใหม่มื้อนี้ อันเก่าบ่ได้แล้ว
ยกอันเลยบ่
อันบ่ได้
มีหัวฉีดแบบนี้นะคะ ไหนมาสาธิตให้เบิ่งนะ โยก ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกหัวหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเสียบปลั๊ก แล้วหัวฉีดก็จะทำงานแบบนี้นะคะทุกคน นี่
ขับรถไปเรื่อยๆ
แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ สองข้างนะคะ หัวฉีดกลางพุ่นก็ทำงาน อันนี้สาธิตให้ทุกคนเบิ่งนะคะ พอแล้ว
เดี๋ยวน้ำยาเดี๋ยวต้องมาติดเครื่องบินอีกเครื่องนึง
ส่วนเครื่องของเราก็จะเป็นเครื่องบิ๊ก บิ๊กจิ๋วบอแมน <laughs> เครื่องฮอนด้านะคะ มันก็จะเป็นปั๊ม ฉีดยา จะเครื่องบิ๊กเนาะใส่ เชื้อเพลิงก็คือ น้ำมัน แก๊สโซฮอล์95นะคะ ใส่ระบบโซ่ มันไกลๆนะ แบบนี้นะคะ เขามีข้อดีข้อเสียของเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ค่อยเบิ่งเรื่อยๆ
ข้อเสียคือเขาต้องค่อย เบิ่งว่าหัวตัน หรือเปล่า หัวโยก หัวโยกบ่หัวโยกหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ข้อเสียของเขา แล้วก็ ล้อรถก็จะเหยียบต้นถั่วนะคะ เฮ็ดให้ช่วงรถวิ่ง ต้นถั่วเสียหาย ส่วนข้อดีก็คือว่าใช้แรงงานแค่คนเดียวนะคะ ก็คือคนขับรถ ก็สะดวกสบายอีกแบบนึงก็เสียหายอีกแบบนึงนะคะ ช่างหัวมันเถาะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ว่า สิเสียหายมากมายนะคะ <coughs> ฉีดก็ปรับไว้
เอามันสูง
มันสูงอยู่เด้ เดี๋ยวเบิ่งมาหันแต่ว่าแห้งพุ่น จนฮอดคันนาพุ่นนะ
โอ้ มันแห้งอยู่ อันนั้นมันขึ้นแล้ว
ในน้ำยาเราก็จะมีปุ๋ย เกล็ดนะคะ ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ ยาป้องกันเชื้อรา ยาป้องกันหนอน แล้วก็กำจัดหนอน
เพี้ย
แล้วก็กำจัดเพลี้ย ป้องกันแล้วบ่พอนะคะ ยังฉีดกำจัดอีกนะคะ เพราะเขาบ่รู้ว่าต้นใดที่หนอนขึ้นแล้วเหาะขึ้นมาแล้วนะ อาจจะมีหนอนกินไปแล้วบ้างเขาก็จำเป็นต้องจำกัด กำจัดไม่ใช่กำจัดกำจัดไม่ใช่กำจัดอะไรวะ ไม่ใช่จำกัด
กำจัด
กำจัดไม่ใช่จำกัดโอ้ ดูขนาดต้นถั่วนะคะ ทุกคน ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ประมาณ10 เซนได้ เนี่ยชูยอดขึ้น10 เซนแต่ถ้าแต่ยังจะมาประมาณ5 เซน ต้นถั่วยังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูเวลาที่เขาฉีดกันนะคะว่า เขาจะทำยังไงกับ อุปกรณ์ต่อพ่วง ระบบพ่วงท้าย ฉีดพ่น ฮอร์โมนถั่วเขียวฤดูแล้ง คอยดูจ้า ได้เวลาทำการแสดงแล้วนะคะ แดดอ่อนแล้วพี่น้อง เราก็จะขึ้นหานนะคะ จริงๆฉีดคนเดียวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้อยากถ่ายคลิปก็เลยลงมานำ นี่แหละจ้าทุกคนจ้า การทำถั่วเขียวฤดูแล้งนะคะ หรือเฮาสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าเป็นการปลูกพืชหลังนานะคะ ปลูกพืชหลังนา เป็นการพักหน้าดินของเฮานำ แล้วก็เพิ่มไนโตรเจน ฟอสฟอรัส อะไรพวกนี้แหละ NPK ให้กับดินนะคะ เพราะว่าในถั่วเฮานี่ก็มีปุ๋ย เป็นปุ๋ยพืชสดได้ดีที่สุดนะคะสำหรับต้นถั่ว แล้วเวลาเฮาเฮ็ดนารอบต่อไปนะคะ ก็จะบ่ต้องใส่ปุ๋ยหลายนะคะ ทุกคน ก็เป็นการดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรเฮา ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ คันมักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Slow Life Thailand ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า